ทุกคนของชิ้นนี้มันเท่มากๆเลยค่ะ มันคือกระดูกมังกรนะคะน้องๆที่จะพันคอเราแบบนี้ บอกเลยว่าใครเป็นสายที่ชอบใส่ของเท่ๆนะคะ ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ และของชิ้นนี้ออกไปเพียงแค่ หกสิบหก ชิ้นเท่านั้น เขาแจกตั้ง หกพัน ชิ้นค่ะ บอกเลยนะคะน้องๆใครไม่ชอบก็สะสมไว้ดีกว่านะคะ บอกเลยว่าราคาดีแน่นอนนะหากไป resale นะ ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้เช่นกัน เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูค่ะน้องๆว่ามันต้องเล่นยังไงบ้างเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกัน ซึ่งน้องๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับ map map นี้อยู่แล้วนะคะ เพราะเขาแจกของฟรีมาเยอะมากๆเลย และของชิ้นนี้นะคะน้องๆได้ถูก spoil มาสักพักแล้วนะคะ แต่เขาเพิ่งอัพลง map ให้น้องๆนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะต้องทำยังไงบ้างในการได้ของฟรีชิ้นนี้ ใช่เลยค่ะน้องๆ มันจะต้องหมุนวงล้อและต้องมี spin นั่นเองนะคะ และการที่น้องจะได้ spin เนี่ยหนึ่งน้องๆจะต้องอยู่ใน map เป็นเวลา สิบ นาที จากนั้นนะคะน้องๆจะต้องไปเปิดไข่หรือเปิดกล่อง stone คือก้อนหินสีฟ้าเนี่ยค่ะทั้งหมด สองร้อย ครั้ง จากนั้นนะคะน้องๆจะต้องไปฆ่า monster ทั้งหมด ห้าสิบ ตัว น้องๆก็จะได้ทีละหนึ่ง spin ทีละหนึ่ง spin ทีละหนึ่ง spin นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าของชิ้นนี้แจกเพียงแค่ หกพัน ชิ้น และเพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลย ใครที่อยากได้และคิดว่าตัวเองดวงไม่ค่อยมีนะคะ มาหมุนตั้งแต่วันนี้ดีกว่านะ ไม่งั้นนะบอกเลยว่าของหมดไวแน่เพราะคนก็เข้ามาเล่นเยอะเหมือนกัน แต่ก็อยู่ที่ดวงคนด้วยนะคะ น้องๆต้องมาเปิดตรงนี้นะคะ ที่เป็นการเปิดไข่สีฟ้าตรงนี้นะคะ น้องๆก็ทำการเปิดไปนะคะ ตามที่เขาบอกเลยว่าจำนวน สองร้อย อันนะคะ ก็เปิดไปเรื่อยๆเลย จากนั้นนะคะน้องๆเมื่อเราเปิดแล้วนะคะ มันจะมีอีก quest หนึ่งที่เราจะต้องตี monster ทั้งหมด ห้าสิบ ตัวกับมาตีด้านหลังนี้ได้เลยนะจ๊ะ รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้ก่อนที่ของมันจะหมด